นะครับ อยู่ที่จังหวัด นะครับ นครสวรรค์ท่านผู้ชมนะครับ พุทธคุณนะครับเทพเจ้าหนองบัวมีอะไรบ้างนะที่คนเขาเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาที่เขานิยมกันมา ตลอด หลายปีแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะบางคนก็จับต้องถึง จับต้องไม่ถึงนะเหรียญที่พิธีดีที่สุดก็คือเพชรกับ นะครับเหรียญเพชรกับที่หลวงปู่ท่านเขียนยันให้ยันไว้กับเหรียญรุ่นกูจะให้มึงรวย นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเซียนทำนะเซียนไม่ได้ทำแต่หลวงพ่อบอกให้ทำนี่ยิ่งยิ่งดีกว่าเซียนทำอีก นะเซียนทำเขาก็มีคนนับหน้าถือตาเป็นระบบของเขานะระบบที่เขา ค้าขายกันนะแต่ถ้าคิดว่าค้าขายก็โอเคจะถามว่าพุทธคุณเนี่ย นะพุทธคุณที่ดีสุดเลยดังสุดดีสุดนะอะไรจะสู้หลวงที่กับเหรียญที่หลวงพ่อพัดตั้งชื่อแล้วก็นะครับให้สมเด็จมาพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็เกจิอีกยี่สิบกว่าวัดเลย นะที่วัดดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับไม่ต้องไปพูดถึงก็ได้นะแต่บางคนดูโซเชียลดูอะไรแล้วนี่ก็จะเข้าใจว่ามีวัดไหนที่มาร่วมพุทธาภิเษกรุ่นเพชรกับบ้างแล้วก็วัดไหนมาร่วมพุทธาภิเษกรุ่นกูจะให้มึงรวยนะโดยที่ คุณศิลปิน นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านเป็นสสนะคุณกรุงศรีวิไล สุทินเผือกเนี่ยนะครับมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปจุดเทียนจุดชัยนะครับมงคลชัยต่างๆนะท่านสมเด็จอย่างนี้นะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์อีกหลายท่านโดยหลวงปู่พัดนั่งปลุกเสกนั่งภาวนาพุทธาภิเษกอยู่นี่ก็ถือสุดยอดแล้วนะครับที่ใช้เวลานานแล้วก็เป็นเหรียญพุทธคุณที่สุดยอดที่หลายคนหลายท่านนะครับอ้าวหยิบมาดูกันเลยนะหยิบมาดูนี่อันนี้คือเหรียญเพชรกับ นะครับเพชรกับก็นี่ให้ผู้ชมได้ชมแล้วครับนะผู้ชมจะเห็นไปพร้อมกัน นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันเพชรกับยันไขว้เนี่ย ยันแบบเนี้ยนะครับหลายเกจิใช้นะครับของเหรียญหลวงปู่สวงก็ใช้